ผมสวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับผม คลิปนี้เราเข้ามากรมไฟฟ้าครับผม มาเปลี่ยนบ้านเลขที่ครับผมบ้านเลขที่ไม่ ถูกต้องครับผม และใช้ไม่ได้ครับผม
เขาคือโทรมาอีกแล้ว
ครับผม
นี่ไงเคอรี่ตื่น
ครับผม ครับผม เข้ามาแล้วกดบัตรคิวครับผม ไฟฟ้าภูมิภาค จับครับผม ได้ครับผม ครับอันบ้านเลขที่บ่ถือกลับมาใส่ค่าไฟฟ้าพร้อมครับผม เสียค่าไฟพร้อม ตรงไหนตรงคุณบ่ครับผมเดี๋ยวอันเพิ่นเอาไปอยู่ครับผม
สอบถามอะไรคะ
ครับผม
สอบถามว่าไงคะ
ไอ้มีอันค่าไฟต่อหน่วยมันเสียจักบาทครับผม ค่าค่าไฟแต่
ก็เอา ก็เอาค่าไฟหารหน่วยเลยค่ะ
ต่อ เอาเราเราหารเองเลยบ่ครับ
จ้า
ไม่ไม่เขียนบอกเลยไม่กำกับเลยเหรอครับผม
อ๋ออยากอยากทราบอีกเหรอคะ
อยาก ครับผมอยากทราบว่าไอ้มันเป็นหน่วยมันราคากี่บาทครับแต่แต่ละหน่วย แล้วมันมันมีเอ่อขั้นตอนในรูปแบบของที่มัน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 แต่ละระดับมันจะขึ้นเท่าไหร่ครับประมาณนี้เราจะเสียเท่าไหร่
เชิญหมายเลขสี่สิบเอ็ด
มันมัน
อันนี้
ที่ช่อง
เอ่อ
เป็นเป็น
บริการสองค่ะ
ความต่างของหน่วยครับผม
อ๋อก็
เชิญ
เวลา
คือว่าถ้า
หมายเลข
เราใช้
ถ้าถ้าใช้น้อย
สี่ สิบ
ครับ
อะค่ะ
เอ็ด
ผมถ้าใช้น้อย
อ่าราคาหน่วยมันก็ลดลงค่ะ
ที่ช่องบริการสองค่ะ
ครับผม
จ้ะแต่อันนี้เราใช้ห้าสิบหน่วยตลอดมันก็จะเป็นอีกนะคือราคาหน่วยมันตามขั้นบันไดค่ะ
อืมครับผม ไอ ครับตามขั้นบันไดเป็นเป็นก็ก็ก็อยากทราบว่าถ้าถ้าเราใช้เยอะมันจะ
จ้ะ
อ่าก็ก็ก็อยากจะให้มันมีในรูปแบบของอ่าลายลักษณ์อักษรไว้ครับผม
อืม ตรงนี้ อ๋อตรงนี้มันไม่มีค่ะก็คือ
ครับมันไม่มีใช่ไหม
ก็คือคณะกรรมการอ่ากำกับพลังงานเป็นคน
โอ
อ่าออกแบบใบแจ้งค่าไฟฟ้ามันก็จะได้เท่านี้ค่ะ
้ โอ้ใบกำกับ ครับแจ้งค่าไฟฟ้าน่าน่ามันมันน่าจะมีครับผมเนาะเนาะน่าจะมี
จ้า มันจะชี้ มันจะ มันจะแจงไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันเยอะค่ะ
โอ้ มันเยอะ
จ้าใช่ค่ะ
แต่แต่ละหน่วยมัน
แต่ถ้าอยากได้นี่เดี๋ยวจะปริ้นให้
ไม่ไม่ไม่ใช่อยากได้ครับผมมันมันมันก็ไอก็อยากจะรู้อะว่ามันแต่แต่ละหน่วยมัน
อ๋อคือคืออยากจะอยากจะรู้เราสามารถเข้าไป search ใน
ครับผม
Google ดูก็ได้เนาะว่าหน่วยหน่วยอ่าถ้าเราใช้หนึ่งถึงห้าสิบหน่วยอย่างเงี้ยราคาที่จะเท่าไหร่
อืม ครับผมรู้แต่ว่าอยากจะมีในรูปแบบของที่มัน
จ้ะ อ๋อถ้าถ้ากระดาษถ้ากระดาษนี่เราจะเสนอไปไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยคือ
อ่าเป็นลายลักษณ์อักษร เอามาเสือไหนไม่ได้เลย
คือคือคณะกรรมการกำกับพลังงานเขาเป็นคนออกแบบอะค่ะก่อนที่เขาจะ
โอ้เขาออกแบบมาแบบนี้
ตอนที่เขาจะออกแบบเขาก็ต้องประชุมกันก่อน
เชิญหมายเลขสี่
กว่าที่เขาจะสรุปเป็นใบแจ้งค่า
สิบ สอง
โอ้
ที่ช่อง
ไฟฟ้าได้อะค่ะ
มันเหมือนกับไม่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 รู้ไอ้
บริการสองค่ะเชิญหมายเลขสี่
ราคาก็อืมครับผม
สิบ
อืมคือถ้าอยากรู้ราคานี่เรา
สอง ที่ช่องบริการสอง
ครับผม
ก็จะหา
ค่ะ
ไอ้
หาดูข้อมูลหรือความรู้
ตอนลดตอนเพิ่มหรือว่าช่วงระยะเวลาที่เราใช้เยอะใช้น้อยมันขึ้นกี่หน่วยราคา กี่เท่าไหร่นะหนึ่งร้อย
เชิญหมายเลขสี่
หนึ่งร้อยขึ้นกี่บาทหน่วยละกี่บาทประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวหนูจะปริ้นให้ถ้าอยากได้รายละเอียดเนาะ
สาม ที่ช่องบริการ
จ้ะแต่
ครับผม
สองค่ะเชิญหมายเลข
อันนี้ก็คือใบแจ้งหนี้นี่ก็คือเขา
ครับผม
สี่
ลงมติแล้วว่าจะเป็นใบแบบเนี้ยค่ะ
สิบ สาม ที่ช่องบริการสองค่ะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะก็คือโอ๊ย
มันไม่เหมือนกับไม่โปร่งใสประมาณนี้มันไม่มี
มันไม่ใช่ไม่โปร่งใสนะคะอันนี้ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกิจการพลังงานเนาะเป็นคนออกแบบใบแจ้งค่าไฟฟ้าก่อนที่เขาจะออกมาเป็นใบนี้ได้เขาก็ต้องมีการประชุม
มันไม่มีครับผมเออ ครับรู้ครับผมอืมแต่ว่ามัน ครับผม ครับผมแล้วแต่
มีการอะไรกันก่อนเนาะจากจากคณะกรรมการหลายๆคน
ครับผม กระทรวงคณะคมนาคมประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะทีนี้เดี๋ยวถ้าอยากได้รายละเอียดหนูจะปริ้นรายละเอียด
ผมไม่ได้อยากได้ครับผมก็แค่ถามเฉยๆว่ามันมีน่าจะมีแบบประมาณนี้มัน
อ๋อความหมายคืออยากเสนอแนะว่าอยากจะม
มัน ครับครับผมถูกต้องเสนอเนี้ยอยากให้มันมันมีราคาประมาณนี้
ี อื
ครับผมมันมีราคามันมีไอ้อ่า
ม นี่เนาะคือ
ลำดับขั้นบันไดประมาณนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้
คือถ้าสมมติคุณพี่อยาก
อันนี้มันไม่มีครับผมครับผม
อ่าถ้าพี่อยากเสนอแนะเนาะรบกวนพี่อ่าเสนอแนะที่
ครับผม
ดับเบิลยู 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 นี้นะคะ
โอ้
จ้ะ
วิก็ช่วยกันแล้วครับผม
เชิญ
จ้า
ปากเสียงปากเดียวไม่ได้ครับ
หมายเลขสี่ สิบ
จ้า
สี่
ครับผม
ที่ช่องบริการสองค่ะ เชิญหมายเลขสี่
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะมันจะ
สิบ สี่ ที่ช่องบริการสองค่ะ
รายละเอียดมันจะน้อยกว่านี้ทีนี้เขาประชุมกันแล้วเขาก็ลงมติได้ประมาณเนี้ยค่ะจ้ะส่วนถ้าพี่อยากเสนอแนะก็อ่าเข้าไปเสนอแนะที่เว็บนี้เลยเนาะ
โอ้ ไม่ช่วย
จ้า
ครับมันมันก็น่าจะมีประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผม
เพราะว่าใบเพราะว่าใบมันก็จะใหญ่เท่ากระดาษ
อืม
เอ สี่ เนาะ
ไปไฟให้หน่อยพี่จะจ่ายค่าไฟ
จ้า
ไปไฟเอามายื่นพ่อมัน
อ่ะอันนี้เนาะพี่จะจ่ายอันไหนคะ
เอาไปเดียวเอาไปเดียวอย่าเอามาหลาย
เพิ่นจ่ายกี่อัน
อันเดียวครับผมอันนี้มาให้ดูว่ามันเป็นไอ้
เดียว
บ้านเลขที่มันไม่ถูกเฉยๆครับผมมันมีไอ้
ถ้าบ้านเลขที่ไม่ถูกเดี๋ยวต้องไปแจ้งแก้ไขอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เอาบิลไฟมาบิลเดียวเอามาบิลเดียวจ่ายค่าไฟน่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกำลังหาอยู่
บิลไหนก็ได้บิลไหนก็มีค่าเท่ากันก็ดูแต่หมายเลข ไหนมีค่าเท่ากัน
พรุ่งนี้มันจ่ายแล้วครับเหลือเหลือบินวันที่สิบนี่แหละ
อ๋อเดือนตุลามันจ่ายในโทรศัพท์แล้วมันไม่สามารถจ่ายได้
เออมัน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 จ่ายแล้วใช่ไหมครับผมเออ
ถ้าจ่ายแล้วมันก็จบเลยแล้วก็
ไอไอมันไม่สามารถจ่ายได้ใช่ไหม
ถ้าจะเปลี่ยน
ครับผมผมจ่ายในโทรศัพท์
แจ้งตรงจุดนี้นะจุดนี้ไปเลยถ้าไปน้องต่อมาน้องมายื่นเลยจ้าน้องคะ
ทำไมในโทรศัพท์ไม่อ่านนะครับไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม